นี่เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เดือนที่แล้วนะคะ ที่หมิงไปฉีด วัคซีนมา ก็ คิดว่าจะลงดีไม่ลงดี แต่คนถามเข้ามาเยอะก็จะลงให้ชมนะคะ อันนี้เป็นสถานที่ฉีดวัคซีนนะคะ เป็นโรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านประมาณแค่ 4-5 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เขาให้เด็กปิดโรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์ โรคระบาด ก็จะไม่มีเด็กมาเรียนนะคะ เขาก็เลยเอาโรงเรียนมาทำเป็นสถานที่ฉีดวัคซีน ซึ่งมีอยู่หลายที่เลยในเมืองนี้นะคะ เราจะเข้ามาในห้องนี้เขาจะแยกกันนะคะ ห้องคนฉีดเข็มที่1 เข็มที่2 แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายด้วยค่ะ เขาจะแยกกัน แต่ห้องนี้จะรวมนะคะ ตาเราแล้ว พ่อบ้านลงทะเบียนให้ก่อน งานนี้จะไม่ลดเสียงธรรมชาติลงนะคะ เสียงสดเลย ให้ได้ยินกันเลยว่าลงเล้งกันขนาดไหน เสร็จแล้ว เร็วมาก เข็มต่อไปอีก3 เดือนนะคะ
छोड़िए।